ครับก็ขออนุญาตนำเรียน แนวนโยบายในเรื่องของโครงการเปลี่ยนถังเป็นถุงเปลี่ยนถุงเป็นทุนกับโครงการในตำบลมะขามเมืองใหม่โดยเฉพาะทางวันนี้ท่านประธานอสมของพื้นที่หมู่ที่สามได้ดำเนินการรับซื้อถุงขยะนะแล้วก็เอาขยะแลกไข่ซึ่งสอดคล้องกับแนวนโยบายของเทศบาลและก็รัฐบาลที่จะให้ตั้งธนาคารขยะในทุกชุมชนนะฮะวันนี้เราจะเห็นได้ว่าขยะปริมาณร้อยกว่ากิโลเนี่ยถ้าเราปล่อยให้ขยะอยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชนเนี่ย จะไม่สวยงามนะฮะสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือสิ่งที่ผมทำเนี่ยจะเน้นในเรื่องของจิตสำนึกในการจะปลูกสร้างให้คนในชุมชนนั้นรู้สึกและก็สำนึกในสิ่งแวดล้อมซึ่งต้องชื่นชมและก็ขอบคุณผู้นำชุมชนและก็พี่น้องประชาชนในชุมชนของเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่เป็นอย่างสูงที่ให้ความร่วมมือและก็ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในวันนี้วันนี้โครงการเปลี่ยนถังเป็นถุงเปลี่ยนถุงเป็นทุนของหมู่บ้านหมู่สามหนองอ้อนะฮะก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนได้นำ ถุงพลาสติกหรือขยะที่ไม่ได้ใช้ในครัวเรือนนั้นมาแลกไข่นะเพื่อไปเป็นอาหารแล้วก็สำคัญที่สุดนั้นสิ่งที่ท่านผู้ใหญ่และประธานได้ดำเนินการโครงการตามนโยบายของเทศบาลและก็ตามนโยบายของรัฐบาลนั้นได้เห็นได้ว่านอกเหนือจากที่พี่น้องประชาชนจะสามารถนำขยะมาแลกเป็นไข่แล้วยังเป็นทุนในการที่จะนำไปสู่เรื่องของฐานรากเศรษฐกิจฐานรากนะฮะแล้วก็จิตสำนึกที่พี่น้องประชาชนได้ในวันนี้เนี่ยจะสร้างผลดีในอนาคตนะชุมชนก็จะสะอาด นะจะไม่มีสิ่งแวดล้อมที่ไม่สวยงามนะถุงพลาสติกเป็นอะไรที่สร้างปัญหากับชุมชนมาโดยตลอดเพราะนั้น ต้องขออนุญาตขอบคุณทางประธานและก็ทาง ท่านผู้ใหญ่บ้านที่ได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ก็ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่นะคะในการที่มารับซื้อถุง พลาสติกจากทางหมู่บ้านนะคะจริงๆในส่วนของหมู่บ้านเนี่ยทำในเรื่องของธนาคารขยะมาเนี่ยเป็นเวลานานแล้วแต่เราก็มีปัญหานะคะว่าในเรื่องของถุงพลาสติกเนี่ยก็คือทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้รับซื้อเราจะเอาจากที่ไหนแล้วก็เราจะไปขายให้ใครนะคะพอทางเทศบาลมีนโยบายในการที่จะรับซื้อถุงทางเราก็ได้เริ่มมีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะคะวันนี้นะคะเราให้ชาวบ้านนำถุงมาแลกไข่นะคะถ้าถามว่าเราคิดว่าวันนี้การขาดทุนคือกำไรนะคะถ้าจำนวนถุงกับจำนวนไข่ถ้าเรามองในมูลค่าเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้นะคะแต่ถือว่าเป็นการเชิญชวนแล้วก็ ให้ชาวบ้านมีจิตสำนึกนะคะว่าวันนี้เราควรจะแยกแล้วก็ถุงก็จะไม่ได้เป็นภาระในในสิ่งแวดล้อมของเรามันก็ทำให้สภาพแวดล้อมเราสวยงามนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราได้ก็คือเราได้ทุนนะคะซึ่งทุนเหล่านี้ก็จะสามารถกลับมาพัฒนาหมู่บ้านได้ค่ะ